การเดินเท้าสู่รัฐสภาของคนไทยพลัดถิ่นเริ่มต้นอีกครั้งนะครับหลังจากหยุดไปหนึ่งวันเพื่อเตรียมความพร้อมในวันต่อไปและวันนี้พวกเขามีเพื่อนร่วมเดินทางมากมายจากหลายพื้นที่รวมทั้งนักวิจัยอิสระที่เข้ามาสัมผัสความเป็นจริงบนท้องถนนร่วมกันติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองไทยพลัดถิ่นจังหวัดระนองครับ
หลังจากพวกเราได้หยุดพักหนึ่งวันทำให้เรี่ยวแรงกลับคืนมาบางส่วน วันนี้จึงออกเดินทางแต่เช้า แต่ก็มีอีกหลายคนที่อาการยังไม่ดีขึ้น มีเพียงหัวใจเท่านั้นที่พาพวกเขาเดินต่อไปได้โดยไม่เป็นภาระของพี่น้องร่วมขบวน หลายวันมานี้พี่น้องไทยพลัดถิ่นไม่ได้เดินโดยลำพัง เรามีกัลยาณมิตรจากหลายพื้นที่ที่มาร่วมเดินเท้ากับพวกเรา ทั้งจากภูเก็ต สงขลาและพังงา รวมถึงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่เกาะขบวนเพื่อเรียนรู้ความคิดและความต้องการของพี่น้องไทยพลัดถิ่น
เอ่อเหตุที่พี่มาก็เพราะว่าพี่ทำวิจัยเรื่องเอ่อสภาวะความเป็นคนพลัดถิ่น และยุทธศาสตร์การต่อสู้เพื่อความเป็นพลเมือง หลายครั้งที่ที่ที่มีความรู้สึกว่าจะไม่ไหวแล้ว แต่พอได้ยินเอ่อเพลงคอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เพลงไทยพลัดถิ่นขึ้นมา หรือได้ยินเสียงที่ที่ลุงหนอมพูด ข้อความที่ลุงหนอมพูดแล้วก็แล้วก็มองไปเห็นคนที่เป็นโปลิโอนะคะ เป็นโปลิโอทั้งที่ขาทั้งที่แขน แล้วก็แขนข้างนี้ยังงอพับ พี่ยังแปลกใจเขาเดินได้ แล้วก็น้องที่เป็นมุสลิมอายุไม่เท่าไหร่ อุ้มลูกแปดเดือนเดิน อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าอืมเรามันต้องได้สิ อะไรอย่างเงี้ย
การเรียนรู้วิถีชีวิตซึ่งกันและกันของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นกับแขกผู้มาเยือน ได้ก่อร่างและมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์ดีๆได้ถูกแบ่งปันท่ามกลางความเหนื่อยยากบนท้องถนน
ทุกคนมีเป้าหมายเขาบอกเขาไม่ได้เดินโดยเท้า แต่เขาใช้หัวใจเดินครั้งนี้ สิ่งที่เราได้ประสบพบกับการเดินเนี่ยเราได้พูดกับตัวเองมากยิ่งขึ้น เราได้ทบทวน เราได้เห็นความเป็นไปของคนรายทาง สายตาสีหน้าท่าทีที่ต้องการคำอธิบายเดินไปหาอะไรเดินเพื่ออะไรต้องการเรียกร้องสิทธิ์อะไรคือมีคำถามเขามากมาย
กว่าสี่ร้อยกิโลเมตรของการเดินบนถนนหลวง เราไม่เพียงแสดงตัวตนให้ผู้คนจากสองข้างทางได้รู้จักเท่านั้น แต่การทำความเข้าใจกับคนในสังคม ถือเป็นภารกิจสำคัญที่ทุกคนเห็นพ้อง เพราะการมาครั้งนี้เราไม่ได้มาเพื่อตัวเอง แต่เรามาเพื่อลูกหลานในอนาคต และมาเพื่อทำในสิ่งที่บรรพบุรุษได้พร่ำบอกเสมอว่า เราคือคนบนแผ่นดินสยาม นักข่าวพลเมืองไทยพลัดถิ่นจังหวัดระนองรายงาน
ลมฟ้าเสรีเป็นของเรา